สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับหลุยแฮปปี้บ้านนะครับวันนี้ผมพามาดูตัวนี้เลยครับตัวจั่วหรือจันทัน wide flange ยาว 12 เมตร ที่เราเชื่อมมาจากโรงงานแล้วเตรียมมาติดตั้งหน้างานนะครับเพื่อเข้ากับตัวอาคารหน้ากว้าง 12 เมตรตรงนี้นะครับแล้วก็ลึก 30 เมตร แต่ตรงนี้มันจะมีกันสาดยื่นมาอีก 6 เมตรนะแต่ตัวหลักเนี่ยเราใช้ 12 เมตรตรงนี้ก่อนนะครับผมยังไงใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานแล้วโทรมาได้เลยครับหรือ Happy Meebaan 0817052132ถ้าไม่ได้ add ตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมไปครับไปชมกันดีกว่าเราใช้ wide flange แบบไหนไปครับ โอ้ลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe ก่อนชมด้วยนะกดแชร์ด้วยยิ่งดีเลยขอบคุณครับไปครับไปชมกัน
คลิปที่แล้วพาไปดูเสาคลิปนี้พามาดูโครงหลังคานะเป็นโครงหลังคาทรงโมเดิร์นที่ใช้เสา wide flange ทำ สังเกตดูนะเราทำ plate นะครับในการยึดกับเสามาเรียบร้อยแล้วเชื่อมติดมาเรียบร้อยจุดไหนที่ผมต้องเสริมกระดูกเสริมโครงสร้างนะครับตามหลักวิศวกรรมที่วิศวกรเขาออกแบบมาทำเรียบร้อยมาจากโรงงานทั้งหมดแล้วดังนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้ว่าความแข็งแรงทำไมเราถึงกล้ารับประกัน10 ปี นี่คือรูปแบบของตัวโครงหลังคา กว้าง 12 เมตรที่เราเชื่อมมาจากโรงงานก็ยกมาทั้ง 12 เมตรเลยนะครับมันไม่ต้องต่อนะ 12 เมตรไม่ได้ยาวมากนะครับยกมาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา 12 เมตรติดตั้งเอาหัวเสาเลยนะครับนี่คือจุดเสริมกระดูกของมัน สีอาจจะถลอกเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะเก็บอีกครั้งหนึ่งอันนี้ตรงนี้คือจุดที่เราไว้สำหรับเป็นเพจเชื่อมต่อกับตัวหัวเสาเดี๋ยวเราจะใช้น็อตในการยึด มาดูเรื่องของตัวสเปคของเสากันนะครับว่าเราใช้เท่าไหร่นะสเปคของโครงหลังคานะครับสเปคโครงหลังคาตัวนี้ขนาดเท่ากับเสารับนะครับก็คือเป็น wide flange 200 คูณ 100 ฝั่งหนึ่งก็คือ200มิลลิเมตร อีกฝั่งหนึ่งก็คือ100มิลลิเมตรนะซึ่งเราเรียก wide flange ท่อนหลักคือ200คูณ100แต่โครงหลังคาเนี่ยมันจะต้องเสริมกระดูกเพื่อไม่ให้มันตกท้องช้างนะเวลา ติดตั้งหลังคาเข้าไปจุดที่เป็นตัวเสริมของมันนะครับยาวอยู่ที่ประมาณ390มิลลิเมตรซึ่งตรงนี้ไงเพื่อนๆให้วิศวกรเป็นผู้ออกแบบนะครับอย่าไปคิดเองเออเองนะมันใช้การเอา wide flange มาต่อเข้ากับตัว wide flange 200นั่นเอง ส่วนเพจที่ยึดหัวเสาก็ machine รูมาเรียบร้อยแล้วก็ทำการมาเชื่อมเข้ากับตัวโครงสร้างหลักเท่านั้นเอง
นี่คือโครงจั่วหรือจันทันที่เราออกแบบมาจากโรงงานแล้วมาพร้อมติดตั้งที่หน้างานนะครับผมเห็นไหมครับว่ามันมาตรฐานวิศวกรรมมากเราเลยกล้ารับประกันโครงสร้าง 10 ปีนะไงใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานแล้วโทรมาได้เลยครับหรือ Happy Meebaan 0817052132ทำมือที่แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผมแอด Happy Meebaan นะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดอะไรก็ได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์อะไรมาก็ได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม